สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับนิกและ
ตู่ Tananon นะคะ วันนี้นะ EP ที่ 38 แล้ว ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวรองเท้าของแวนสันนะคะ หรือว่าชื่อย่อ
VS
ตัวนี้จะเป็นรุ่น 161B ไม่ใช่รุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่ใช่รุ่นใหม่ แต่ว่าเป็นสินค้าที่ทาง VS เขาตอนรุ่นเขากำลังมา เป็นที่ขายดีมาก แต่ที่เรามาทำ EP เพราะว่าเนื่องจากสินค้าตัวนี้มันหาไม่ได้แล้วแหละ แต่ถ้าใครสนใจก็มาที่ช็อป Tananon ได้เลย เพราะว่าเรายังมีสินค้าตัวนี้อยู่นะคะ
ยังพอเหลือยังพอเหลือ
แต่ก็ไม่เยอะแล้วเหมือนกัน ถามว่า ตัวนี้นะเป็นทรงของ V shape นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นทรงของ V shape ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นถามว่าคนที่เท้าแบเท้าอูมนะคะ หรือนิ้วเท้ายาวสั้นไม่เท่ากันตรงนี้เราไม่แนะนำให้ใส่เลยรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่เท้าเล็กหรือว่าเป็นผู้หญิงเนาะก็ใส่ได้ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่าบอกเลยนะว่ารองเท้ารุ่นนี้พอใส่ออกมาอยู่ในคอร์ดอะสวยอยู่ นะคะ นี่เขาก็จะมีลวดลายด้านหลังนะ ตัวนี้นะคะ เป็นลูกเล่นของสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะนะคะ มันก็ออกเป็นสีน้ำเงินตัดพาสเทลเขียว
ใช่นะครับ ก็ รายละเอียดก็แบบที่พี่ตู่บอกไปนะครับ แล้วส่วนขอดูใต้พื้นหน่อยนะครับ ใต้พื้นนะครับ มันจะมีแผ่นเคปล่าอยู่ข้างล่างนะครับ รับแรงกันกระแทกนะครับ ซอฟแรงกันกระแทกด้วยนะครับ แล้วราคาไม่แพงด้วย นะครับ
ใช่
ราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับพัน
ต
นิดหน่อยพูดได้หรือเปล่าไม่ได้
้น ไม่เกิน 1,500
ไม่เกิน 1,500 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าเกิดอยากจะได้จริง ๆนะครับ ก็ สะดวกเข้ามาที่คอร์ดได้เลย ก็จะดี เพราะว่าจะได้ลองสวมลองใส่กันอะไรกันดูได้นะครับ
ใช่ ใช่แล้วก็รับรองเท้ากลับไปเลย
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า อยากจะโทรสั่งอยู่ไกลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ 02 ขึ้นทางนี้นะครับ เบอร์มือถือขึ้นทางนี้นะครับ Line แอดขึ้นข้างบนนะครับ Facebook นะครับขึ้นข้างบนนะครับ Line ธรรมดาขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ
เหมือนที่บ้านเลย
Instagram แล้วก็ TikTok ขึ้นให้หมดเลยนะครับ ที่มีเพราะว่า
ก็คือมันจะขึ้นปังปังเต็มหน้าเราเลยทั้งสองคน เพราะฉะนั้นลูกค้าติดต่อช่องทางไหนสะดวกที่สุดก็ด้านนั้นแหละ แต่ถ้าไม่สะดวกก็แนะนำให้มาที่นี่ได้ยิ่งดี
เพราะจะได้ลองสวมลองใส่
นะ ใช่ เพราะอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้เป็น V shape นะคะ แต่ถ้าใครที่เท้าแบเท้าอุ้มอย่างที่บอกนะ ก็ตัดไปได้เลย เพราะว่ารุ่นนี้ใส่ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าไงวันนี้ตุลานี้ก็ฝากสำหรับ EP ที่ 38 นะคะ 161B เป็นรองเท้าของแวนสันไว้ด้วยละกัน ถ้าไงตุกันนิกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย